แพะกับเถาองุ่น แพะตัวหนึ่งกำลังเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางพลันเห็นนายพรานที่กำลังดักซุ่มอยู่เล็งธนูตรงมาที่มัน มันจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปพรางตัวในเถาองุ่นที่มีพุ่มใบหนาทึบ เถาองุ่นนั้นบดบังร่างของเจ้าแพะจนมิด ทำให้นายพรานมองไม่เห็นและวิ่งผ่านเลยไป เมื่อแพะเห็นว่านายพรานเดินจากไปไกลแล้ว ด้วยความหิวมันจึงค่อยๆเล็มใบองุ่นกินอย่างเอร็ดอร่อยและเพลิดเพลิน จนเถาองุ่นใกล้หมด ทันใดนั้นนายพรานได้เดินย้อนกลับมาอีกครั้งขณะที่แพะไม่รู้ตัว และมองเห็นแพะที่หลบอยู่ใต้เถาองุ่นอย่างชัดเจน เขาจึงยิงลูกธนูใส่แพะจนมันสิ้นใจตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณผู้อื่นย่อมได้รับผลร้ายตอบแทน